ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ดูเงียบๆเงาๆยังไงชอบคนนะ คงซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้านะฮะในวันนี้ เห็นวันนี้ใส่เสื้อ15นะฮะ2015จะมาถึงนะฮะชีวิตของท่านติดตามพระเจ้าด้วยความยำเกรงเชื่อฟังยอมจำนนต่อพระเจ้าเลย ถ้าผมจะใส่เสื้อตัวนี้ครั้งนึงคง2115เหมือนกับว่าเสื้อตัวนี้ไม่ใช่อยู่ดีคุณไปซื้อได้นะฮะ ต้องอดทนและรอคอย เขามีสโลแกนของร้าน เหมือนชีวิตเราติดตามพระเจ้าต้องอดทนและรอคอย ร้านนี้เป็นร้านที่ 99% ของทั่วโลกเปิดสาขาคนใช้สินค้าของร้านนี้ ในโบสถ์ของเรา 100% ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ โอ้ชื่อแบบผลไม้นะฮะ คล้ายๆแอปเปิลชื่อสาลี่ฮะ SALE นะฮะ เซล ลูกค้าประจำใช่ไหมที่หัวเราะ วันนี้จริงๆมาคนเดียวไม่ใช่มาคนเดียวมาทั้งครอบครัว เพราะว่าตั้งแต่คุณโกประกาศว่าเป็นประธานของ ปีนี้ 2014 ด้วยหัวข้อที่เราจะขอบคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าและครอบครัวจะขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นเรากลับบ้านไปประชุมไม่ใช่ธรรมกิจนะประชุมครอบครัวนะ <laughs> หนึ่งเพื่อ เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้พระเจ้าเลยมีมติ ของที่ประชุมว่าหนึ่ง ร้องเพลง เท่านั้นยังไม่พอเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่สองอธิษฐาน แต่ถ้าถอดสมการออกมาคือเราสามคนพ่อแม่ลูกตกลงกันว่าคนใดคนหนึ่งในพวกเราจะต้องออกมาร้องเพลง <laughs> และอีกสองคนจะอธิษฐานเผื่อ พระคัมภีร์บอกว่าไงสุภาษิตบทที่66ข้อที่31ฉลากเราใช้ระบบอูริมและทูมินนะฮะ จับฉลาก ฉลากนั้นก็ทอดลงบนตักแต่คำตอบทั้งสิ้นมาจากพระเจ้าไม่เรานะ วันนี้ จะถวายเกียรติกับพระเจ้าด้วยเพลงเพลงหนึ่ง จะพูดถึงชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในพระคัมภีร์ ซึ่งเธอได้ถูก สอนรักปักอก เธอเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักพระเจ้า ก็ได้อยู่กับสามีแต่ด้วยความที่ เธอได้ติดตามเห็นแม่ของสามี ที่ติดสนิทกับพระเจ้าแม่เห็นแม่ของสามีอธิษฐานเห็นแม่สามีที่นมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิด และเธอก็ได้บอกว่าสามีเธอเสียชีวิต เธอได้บอกกับแม่ของเธอว่า ถ้าแม่จะไปไหนฉันจะไปด้วยและประโยคอมตะทุกวันนี้คือ พระเจ้าของแม่จะเป็นพระเจ้าของฉันคือนางรูธนะฮะ วันนี้จะร้องเพลงบทเพลงนี้ให้พี่น้องได้ฟังนะ ฉัน ได้พบพระองค์ ทรงเปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่ จิตใจที่เคยเรียกร้อง จิตใจที่เคยเรียกร้องเฝ้าคอยเฝ้ามองและคอยเรียกหา เมื่อได้พบพระองค์ ชีวิตฉันจึงมีค่า ใจฉันจึงปรารถนา จะเดินตามเคียงคู่พระองค์ พระองค์ทรงมีค่าล้ำพระคำพระองค์หนุนใจ ประทานพระองค์พระวิญญาณ ทรงสอนฉันอยู่เสมอ ประทานชีวิตให้ฉัน ความหวังที่ให้พลัง ฉันมีเพียงพระองค์ ฉันรักแต่เพียงพระองค์ ฮาเลลู ยา ฮาเลลูยาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าของฉัน ฮาเลลูยาฮาเลลูยาจะเป่าประกาศร้องเพลงด้วยเสียงสรรเสริญ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาทรงเป็นบิดานิรันดร์ ทรงเป็นบิดานิรันดร์ ทรงเป็นบิดานิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ก็เรียกเสียงหัวเราะ